วัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 พฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคม EP หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่พระราชาถือไม้เท้านะครับหรือว่า King of Wands เข้ามาไพ่ใบนี้เห็นภาพของความรักอันนึงที่เหมือนกับผ่านความเจ็บผ่านความร้อนผ่านความหนาวมาแต่เหมือนกับผู้ชายคนนี้ยังถือไม้เท้าอยู่ในมือเห็นไหมครับแล้วเหมือนจะมุ่งหน้ามาหาใครสักคนหนึ่งอยู่ ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักของชาวราศีมังกรหลายท่านตอนนี้เหมือนอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่พอใจกันเหมือนกับรู้สึกโกรธคุณรู้สึกเหมือนกับมีปัญหาอะไรเรื่องงานบ้างแหละเรื่องการใช้อารมณ์บ้างแหละเรื่องความนิ่งเฉยเย็นชาหรือทำเหมือนกับคนที่เปลี่ยนแปลงไปไม่แคร์กันไปอะแต่เห็นไหมครับในมือเขาก็ยังถือไม้เท้าอยู่นั่นหมายความว่าคนคนนี้เขาอาจจะใจร้ายกับคุณนะอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่ชอบมักจะเหมือนกับทำอะไรที่ไม่ดีมักจะทำอะไรที่มันผิดๆมักจะทำอะไรที่เหมือนกับทำร้ายทำให้คุณเจ็บทำให้คุณร้อนใจหรืออาจจะเป็นคนที่เหมือนกับชอบใช้อารมณ์ทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดถึงใจคุณนะแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าถือไม้เท้าอยู่ในมือเห็นไหมครับเขามักกลับมาคิดได้ทีหลังเขามักกลับมาแบบเลือกคุณกลับมาแพ้ทางคุณเวลาที่คุณทำอะไรให้เขาอะแหละฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้เลยว่าชาวราศีมังกรท่านครับคนรักของคุณเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมีปัญหากันหรือมีปัญหากันก็ตามเขามักจะเป็นคนที่ทำอะไรไปด้วยอารมณ์มักจะทำอะไรไปเหมือนกับไม่ได้คิดอะนะครับหรืออาจจะเหมือนกับทำอะไรไปโดยที่ไม่สนใจคุณมักจะทำร้ายคุณนะครับหรืออาจจะทำไปด้วยอารมณ์แต่พอเวลาคุณทำอะไรให้เขาปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องการมันอะฉันขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยเขายังต้องการคุณอยู่เหมือนกับเขายังแพ้ทางคุณน่ะเหมือนเขายังเลือกคุณอยู่เหมือนเขายังเห็นว่าคุณคนที่ทำทุกอย่างเพื่อเขาอยู่อะเหมือนกับไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณแค่ไหนอะเหมือนเขารู้นะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยยังเป็นหนึ่งไม้เท้าอะยังเป็นคนที่ยังทนกับเขาหรือทำทุกอย่างเพื่อเขาหรือยังรักเขาแล้วก็เลือกเขามาตลอดแม้ว่าเขาจะไม่เลือกคุณแม้ว่าเขาจะนิ่งเฉยแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยแคร์คุณเท่าไหร่แต่คุณเป็นคนคนที่ถือไม้เท้าแล้วก็ อดทนกับเขาและเข้าใจเขามาตลอดนะครับ ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า10เหรียญหรือ Ten of Pentacles ไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับเรือ2ลำเห็นไหมครับที่เหมือนกับมีทหารเต็มไปหมดเลยแล้วเหมือนกับช่วยกันพายเรือช่วยกันร่วมรบช่วยกันเริ่มเดินทางอะไรอย่างเงี้ยฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าความรักของชาวราศีมังกรหลายๆท่านเนี่ยผมขอทำนายเลยว่ามันเหมือนกับความรักที่คุณผ่านกันมาเยอะทำไมเขาถึงเหมือนกับทำร้ายคุณแต่คุณยังเหมือนกับ อยากให้คุณทำอยู่อยากให้คุณอยู่ตรงนี้อยากให้คุณเหมือนกับต้องการคุณอยู่อะหรืออาจจะเหมือนกับแพ้ทางคุณทุกครั้งไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณด้วยเหตุผลอะไรหรือเลิกกันไปกี่ครั้งก็ตามหรือทะเลาะกันไปกี่ครั้งก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาติดงานหรืออาจจะเหมือนกับมีคนอื่นหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ตามนะแต่ทุกครั้งที่เขาต้องการคุณเนี่ยพอไพ่10เหรียญเข้ามาครับ นั่นหมายถึงว่าคนคนนึงที่พยายามทำให้เขาเดินหน้า อาจจะเป็นความรักที่เข้าใจกันเคยช่วยเหลือเขาขนาดเนี้ยเหมือนชาวสีมังกรมีแค่คนเดียวอะแต่เหมือนกับคุณเปรียบเสมือนกับคนหลายๆคนที่ช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่หรืออาจจะให้ใจเขามากกว่าคนอื่นๆทั่วๆไปอะครับฉันไพ่10เหรียญขอทำนายแบบนี้ว่าชาวสีมังกรหลายท่านเนี่ยความรักของคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยนะครับเขารู้นะครับว่าคุณคือสิ่งที่มีค่าของเขาเขารู้นะครับว่าตลอดเวลาเนี่ยคุณรักเขาดูแลเขาอบอุ่นใจมาตลอดเคยมีความสุขเคยร่วมเดินทางกันมา ฉันไพ่10เหรียญขอทำนายแบบนี้เลยว่าเขาเองเนี่ย นะครับอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์อาจจะเลิกลากับคุณไปแต่เหมือนกับเขาก็ยังต้องการให้คุณเนี่ยทำสิ่งดีให้เขาอยู่นะเขาต้องการให้คุณอดทนกับเขาอยู่นะเขาต้องการให้คุณอยู่ตรงนี้นะเพราะเหมือนกับ10เหรียญกับไพ่ King of Wands หมายความว่าถ้าไม่มีคุณเนี่ยเวลาเขาเจอเปลวไฟเห็นไหมครับเวลาเขาเจอความเจ็บปวดเวลาเจอปัญหาอะไรเนี่ยนะครับหรือเวลาไม่เหลือใครหรือเวลาที่เป็นตัวตนของเขาเองเนี่ยนะครับเขาอาจจะเป็นคนที่อีโก้เยอะเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับทำอะไรไปด้วยอารมณ์อาจจะคิดมากใช้ความคิดเยอะหรืออีโก้เยอะนะครับใครหลายคนอาจจะคบกับคนที่เหมือนกับธาตุไฟนะครับหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติคนที่อายุเยอะกว่านะครับหรือคนอายุน้อยกว่าก็ได้จะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนที่เหมือนกับเจอกันที่ทำงานหรือคนที่เหมือนกับมักจะมีความมุ่งมั่นจริงจังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไพ่ใบนี้บอกว่าเขาเคยรักคุณแบบนี้มากๆเลยเคยรักคุณเคยจริงจังกับคุณเคยใส่มงกุฎเคยคบกับคุณแบบเหมือนกับมั่นคงรักเราจริงๆมุ่งมั่นที่ทำทุกอย่างเพื่อเราอะแต่บางทีเนี่ยไพ่ขึ้นมา King of Wands นะครับบางทีเขาอาจจะอีโก้เยอะบางทีเขาอาจจะเหมือนกับทำอะไรไปด้วยอารมณ์มักจะใจร้อนนะครับหรือมีปัญหาเรื่องอารมณ์ก็มีนะคุณสองคนเนี่ย แต่สุดท้ายเห็นไหมครับเวลาเขาเจอเปลวไฟเวลาเขาเจ็บปวดเวลาเขาเจอปัญหาเนี่ยไพ่ถือมาก็ถือเหมือนกับถือไม้เท้าอยู่ในมือ นั่นหมายถึงว่าเขาก็ยังเลือกคุณนะครับเลือกชาวสีมังกรเนี่ยแหละที่เป็นไพ่10เหรียญเข้ามาหมายความว่าเลือกที่จะเหมือนกับรู้ว่าคุณเนี่ยรักเขาแค่ไหนรู้ว่าคุณเนี่ยเห็นคุณค่าทำดีกับเขาแค่ไหน เพราะฉะนั้นไพ่ Ten of Pentacles หมายความว่าขอทำนายแบบนี้เลยในเดือนพฤษภาคมชาวสีมังกรท่านความรักที่เหมือนกับมีปัญหากันหรือทะเลาะกันเรื่องอารมณ์หรือห่างกันนะครับ The Hangman เข้ามาความรู้สึกที่เหมือนกับห่างไกลกันเขาอาจจะไปติดงานเขาอาจจะเหมือนกับนิ่งเฉยเขาอาจจะนิ่งเฉยหรือทิ้งเราไว้กลางทางหรือเหมือนกับไปเลือกคนอื่นหรือทำร้ายเราหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ตามนะขอทำนายเลยว่าไพ่10เหรียญครับ หมายความว่าแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงมกราคมชาวราศีมังกรเนี่ยหลายๆท่านเลยนะผมขอตอบว่าใครมีปัญหากันเนี่ยไม่เกินเนี้ยจะกลับมาเป็น10เหรียญจะกลับมาดีกันจะกลับมาเข้าใจกันเพราะเหมือนกับ10เหรียญหมายความว่าเขาอาจจะไปนั่งเรือลำอื่นเขาอาจจะไปหลงทางเขาอาจจะเดินทางไปที่อื่นแต่สุดท้ายเรือลำนี้คือเรือที่ทำต่อสู้เพื่อเขาอะหมายความว่าคุณชาวสีมังกรหลายท่านเนี่ยคุณมังกรเนี่ยคือคนที่ต่อสู้เพื่อเขาก็คือคุณนั่นแหละ ฉันไพ่10เหรียญกับ The Hangman King of Wands มันคือความรักของชาวสีมังกรที่เหมือนกับไม่ว่าคุณจะถูกทิ้งหรือว่าทนให้เหน็บหนาวหรือมักจะเป็นคนที่เหมือนกับต้องอดทนต้องรอคอยใครสักคนหนึ่งก็ตามนะ ขอตอบว่าการรอคอยของคุณเนี่ยจะมีไพ่10เหรียญเข้ามาครับจะกลับมาเพราะความรักจะกลับมาเพราะความมั่นคงจะกลับมาเพราะเหมือนกับหัวใจที่กล้าแกร่งความรักที่ดีที่สุดนะครับฉันขอทำนายแบบนี้ว่าไพ่10เหรียญอาจจะเป็นความคบหากันที่เหมือนกับเพราะเรา เป็นคู่กันเพราะเราอาจจะเป็นเรือสองลำเห็นไหมครับที่ไปด้วยกันน่ะฉันขอทำนายแบบนี้ว่าคุณกับคนรักของคุณเนี่ยชาวราศีมังกรท่านนะถ้ามีปัญหากันหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยผมทำนายเลยว่าคุณยังคู่กันอยู่คุณยังไปด้วยกันได้อยู่เพราะเหมือนกับ10เหรียญมันหมายความว่าคนที่อยู่กันมาอย่างยาวนานแล้วอาจจะมีขัดแย้งกันไปบ้างอาจจะเครื่องหมายคนละรูนกันนะครับอาจจะมีความคิดคนละแบบกันแต่สุดท้าย10เหรียญน่ะสุดท้ายมันคือความรักที่เหมือนกับเขาเลือกคุณเพราะคุณเหมือนกับรักเขามากเขาเลือกคุณเพราะเหมือนกับความมั่นคงความรักที่มันยิ่งใหญ่หรือเพราะเราคู่กันนั่นแหละคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันคำถามเนี้ยนะครับฉันไพ่ The Hanged Man เข้ามานะครับใครหลายคนคงรู้สึกแบบนี้เลยว่าอาจจะเหน็บหนาวไปทั้งหัวใจเลยอาจจะคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้อยากจะต่อสู้กับเขาต่อนะอยากจะทักเขาไปนะแต่ The Hanged Man หมายความว่าคุณก็ต่อสู้อยู่แบบนี้แหละทนอยู่แบบนี้แหละรอคอยอยู่แบบนี้แหละทำอะไรไม่ได้ก็ยังอยากจะรอคอยทำอะไรไม่ได้ก็เลือกที่จะเหมือนกับคิดถึงเขาอยู่แบบนี้แหละ ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณเหมือนคนคนหนึ่งที่มักจะต้องต่อสู้เห็นไหมครับถือขวาน ถืออาวุธไว้ในมืออะแล้วเหมือนกับมันจะต้องเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับต้องอดทนอะกับการรอคอยที่เหมือนกับความจริงมันต้องเหมือนกับไม่พลาดไม่เจ็บไม่เสียใจอะแต่ใครหลายคนตอนนี้กำลังร้องไห้กำลังเสียใจด้วยความคิดถึงด้วยความอดทนด้วยการเฝ้ารอเลยหรือใครก็ตามถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับไม่ชัดเจนหรือโสดอยู่นะครับหรือความรักของคุณตอนนี้อาจจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะผมขอตอบเลยว่าการอดทนของคุณการรอคอยของคุณเนี่ยวันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหน็บหนาวไปทั้งหัวใจหรือทรมานนะครับแต่ทำอะไรไม่ได้หรือถูกทิ้งไว้กลางทางแต่ก็ทั้งสู้ด้วยความรักสู้ด้วยความคิดถึงเนี่ย ขอทำนายว่า10เหรียญครับ มันจะมีความสำเร็จจะมีความรักที่ดีเข้ามาแต่สิ่งที่คุณทำที่สุดกับไพ่10เหรียญหมายความว่าเราร่วมเดินทางมากับเขาครั้งนึงแล้วนะครั้งนึงเราเคยเดินทางมาด้วยกันครั้งนึงเคยจับมือครั้งนึงเรามาไกลแค่นี้ก็ดีเหลือเกินอ่ะฉันไพ่10เหรียญขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณมาไกลเท่านี้คุณกับเขารักกันขนาดนี้อาจจะเป็นครอบครัวจะอยู่ด้วยกันมาก่อนเคยนอนจับมือกันเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันแค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว รักกันมาก่อนรักกันขนาดนี้เคยร่วมเดินทางกันมาแค่นี้ก็ดีเหลือเกินก็ดีเท่าไหร่แล้วอะฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าอัศวินถือดาบครับ ทำนายว่าความรักของชาวราศีมังกรเนี่ยคนรักของคุณหรือความรักของคุณเนี่ยเป็น Knight of Swords เข้ามาขอตอบว่าคนที่เขาทำร้ายคุณถือดาบไว้ในมือเห็นไหมครับเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดทิ้งคุณไว้กลางทางเผลอพลาดทำคุณไปด้วยอารมณ์ด้วยอีโก้ของเขาด้วยการเย็นชาเฉยชากับคุณน่ะหรือปล่อยคุณไว้อยู่คนเดียวบ่อยๆหรือมักให้คุณอดทนแล้วก็รอคอยเขานะครับแต่ Knight of Swords เห็นไหมครับคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยกลับมาต่อสู้เพื่อคุณในวันนี้ฉันขอตอบว่าอัศวินขี่ม้าขาวเห็นไหมครับคนคนนี้เขากลับใจอ่ะขอตอบว่าใครก็ตามถ้าเกิดเลิกลากันไปนะครับไม่เกิน6เดือนหรือ10เดือนเนี่ย นะครับถ้ามันเลิกลากันไปเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนอื่นหรือว่าเรื่องอารมณ์นะครับขอตอบว่าคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยจะกลับใจอ่ะนะครับคุณอาจจะเหมือนกับนิ่งเฉยอาจจะรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ได้แต่อดทนได้แต่คิดถึงเขาหรือร้องไห้หรือเจ็บปวดอยู่หรือหลุดพ้นแล้วอะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่า Knight of Swords คุณจะพบคนคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับอยู่ๆก็เข้ามาแบบไหนเข้ามาเหมือนกับแก้ไข เข้ามาเหมือนกับต่อสู้เพื่อคุณเข้ามาเหมือนกับเขาทำผิดนะกลับใจอะไรอย่างเงี้ยกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดกับคุณ ฉันอาจจะเป็นถือดาบขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณอาจจะเป็นปัญหาอะไรกันก็ตามนะหรือความสัมพันธ์ที่มันแย่แค่ไหนก็ตามแต่10เหรียญกับ Knight of Swords อะแต่มันคือความสัมพันธ์ที่เขาเนี่ยรู้ว่าตรงนี้มันไปได้เขารู้ว่าตรงนี้คือความสุขสามารถอยู่ได้เพราะถ้าเกิดเขาไปอยู่ที่อื่นเนี่ย เขาก็อยู่ที่ใครไม่ได้ King of Wands น่ะ King of Wands หมายความว่าเขาอาจจะไปอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อนมีปัญหาหรือว่าเจ็บปวดหรือเวลาเขาเดือดร้อนหรือมีปัญหาเนี่ยเขาก็จะมักกลับมาขอความช่วยเหลือมักจะกลับมาปรึกษาคุณมักจะกลับมาเหมือนกับอยากจะมีคุณในชีวิตดีกว่าเพราะเขาอาจจะไปมีคนอื่นไปทำอะไรแล้วไปลองอยู่คนเดียวดูแล้วเนี่ยเริ่มเหมือนกับไม่มีใครช่วยเหลือเขาไม่มีใครดูแลเขา ก็เลยทำนายว่า Knight of Swords ครับ ทำนายว่าความรักของชาวราศีมังกรจะมีผู้ชายคนหนึ่งขี่ม้าขาวมาใครโสดอยู่ก็ขอตอบว่าเจอเจ้าชายขี่ม้าขาวเข้ามาดูแลเข้ามารักษาเข้ามาเยียวยาเราเข้ามาเหมือนกับแก้ไขความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปเกิน10เดือนนะครับหรือเลิกลากันไปเกิน6เดือนแล้วอะจะเจอความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแก้ไขเข้ามาเหมือนกับทำให้เรารู้สึกสบายใจอบอุ่นอาจจะเจอธาตุลมธาตุไฟธาตุดินนะครับหรือคนที่เหมือนกับลักษณะที่คนอบอุ่นคนที่เจอจากการทางโซเชียลทางไกลทางเดินทางนะครับการงานก็มีนะซึ่งไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้เลยว่า Knight of Swords อะไม่ว่าคุณจะเจอลักษณะแบบไหนก็ตามคนรักที่เลิกลากันไปก็ตามหรือมีปัญหากันก็ตามนะเขาจะกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เหมือนกับ กลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณน่ะ ฉันขอทำนายแบบนี้นะว่าเขารู้เขาว่าเขาทำคุณเจ็บทำคุณเสียใจแต่เขาก็ยังอยากจะมีคุณในชีวิตเขาก็อยากจะรักษาชาวราศีมังกรอยากจะมีชาวราศีมังกรให้รอเขาอยู่อ่ะเขาอาจจะทำเหมือนกับนิ่งเฉยแต่ Knight of Swords เห็นไหมครับ เขาจะกลับมาแก้ไขอยู่ๆเขาจะกลับมาเหมือนกับกลับมาเปลี่ยนแปลงกลับมาแก้ไขกลับมาเหมือนกับไปเคลียร์ปัญหาของเขาให้จบแล้วกลับมาหาคุณด้วยหัวใจกลับมาหาคุณด้วยเหมือนกับคนที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์แล้วอะเพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้นะว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์ที่มีเป็นคนอื่นหรือว่ามีปัญหากันไม่ชัดเจนขอตอบว่าเขาอาจจะพร้อมมากขึ้นแต่ตอนที่เขากลับมานะครับในเดือนพฤษภาคมจนถึงปีนี้เลยเขาจะกลับมาแก้ไขกลับมาทำดีขึ้นน่ะขอทำนายแบบนี้ในเดือนนี้ พอไพ่ใบต่อมาครับขึ้นมาว่าเด็กถือไม้เท้าหรือ Page of Wands เพราะชาวราศีมังกรเองเหมือนกับไพ่เดียแล้วว่าเด็กถือไม้เท้าเห็นไหมครับเราเริ่มจะเอาไม้เท้าอันนี้ไปที่อื่นแล้วหมายความว่าคุณเริ่มจะเดินหน้าต่อไปคุณเริ่มจะเจอดอกไม้เจอสิ่งที่มันดีขึ้นน่ะ ฉันขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีมังกรท่านคุณหลายๆคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับเจ็บนะครับโดนทิ้งไว้นานๆดอกไม้ที่ถูกทิ้งไว้นานๆก็จะกลับไปหาต้นไม้จะกลับไปหาแจกันน่ะ ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณมังกรหรือชาวราศีมังกรท่านในเดือนพฤษภาคมคุณอาจจะเริ่มไม่ไหวคุณอาจจะเริ่มไม่อดทนคุณอาจจะมองเห็นทางไปที่สวยงามกว่าเดิมคุณอาจจะเจอดอกไม้มากมายนะครับที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะการงานการเงินความรักดวงชะตาความรักของคุณมักจะมีคนเข้ามาจีบมักจะมีคนสนใจมักจะมีความสุขเวลาคุณเป็นตัวเองเนี่ยคุณเป็นคนที่สวยมากเลยนะ ฉันขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยในเดือนพฤษภาคมถ้าเกิดคุณเป็นตัวเองเมื่อไหร่หรือคุณเริ่มมีความคิดหรือกลับมาเป็นตัวเองหรือมีทางเลือกนะครับคุณเป็นตัวเองเนี่ยแหละเรากลับมาเป็นตัวเองเราเป็นตัวเราที่ใครก็ตามนะครับอยากจะรักอยากจะเป็นเราอยากจะรักเราสิ่งที่เราเป็นจริงๆเนี่ยก็ตามมาหาเราเองอ่ะ ฉันในเด็กถือไม้เท้าใบนี้ขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณอาจจะเหมือนกับเดือนพฤษภาคมเริ่มจะหลุดพ้นเริ่มจะมองเห็นสิ่งที่มันสวยงามเริ่มจะมองเห็นทางไปอ่ะนะครับเริ่มจะมีชีวิตที่ไปข้างหน้าแล้วเราต่อสู้จนเหมือนกับเราเดียวดายเราต่อสู้จนเหมือนกับเราออกมาด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับไม่หลงเหลืออะไรอีกต่อไปแล้วอะ แล้วพอคุณออกมาเนี่ยขอทำนายเลยว่าคนรักคุณมักจะกลับมาเห็นคุณค่ามักจะกลับมาต่อสู้หรือใครหลายคนมักจะชอบคุณในสิ่งที่ชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นฉันขอทำนายแบบนี้นะ ให้เดือนพฤษภาคมเนี้ยชาวราศีมังกรจงเหมือนกับต่อสู้ต่อไปเป็นตัวเราเองต่อไปมุ่งมั่นต่อไปใครมีเป้าหมายอะไรหรือตั้งใจอะไรเนี่ยเรื่องของความรักการงานการเงินขอให้ตั้งใจต่อไปขอให้มุ่งมั่นต่อไปเพราะสิ่งดีๆคนที่เข้ามาแก้ไขคนที่เข้ามารักคุณเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยแหละนะครับฉันขอทำนายแบบนี้ว่า Knight of Pentacles เข้ามาครับ อัศวินถือเหรียญ ทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยนะครับไม่ใช่มีแค่คนที่มาแก้ไข แต่ทำนายว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเจออัศวินถือเหรียญเข้ามาด้วยคนที่เข้ามาปกป้องดูแลคุณเนี่ยแหละฉันขอทำนายเลยว่าเดือนพฤษภาคมคุณอาจจะมีความสุขที่เหมือนกับได้พบเจอกันได้กลับมาหากันได้กลับมาตามหากันเขาอาจจะตามหาคุณน่ะ ฉันผมขอตอบว่าคุณอาจจะเดินไปจากเขาแต่เขาเนี่ยแหละจะวิ่งวิ่งมาหาคุณเลยพอรู้ตัวว่าคุณจะไปจากเขาพอรู้ตัวว่าชาวราศีมังกรจะไม่ทนพอรู้ตัวว่าชาวราศีมังกรเริ่มจะเหมือนกับเปลี่ยนแปลงไปหรือมองเห็นทางไปหรือมีคนเข้ามาจีบมากมายหรือเริ่มมองเห็นชีวิตของคุณว่าคุณมีความสุขแล้วนะคุณเริ่มมีทางไปแล้วนะเขาจะรีบขี่ม้าขาวรีบขี่ม้าสีดำถือเหรียญเห็นไหมครับมาปกป้องมารักษาคุณเอาไว้เลย ฉันขอทำนายแบบนี้เลยว่าความสัมพันธ์กับคนโสดหรือคนที่เลิกราคนรักไม่เกิน10 เดือนเนี่ยจะเจอความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามารักษาเข้ามาดีดูแลเราเข้ามาเปย์เราเข้ามารักเราเหมือนปกป้องเราด้วยได้ทั้งสองอย่างเลย นะครับทั้งคนที่ใส่ใจทั้งคนที่เหมือนกับสามารถดูแลปกป้องเราได้ด้วยแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไม่เกิน10 เดือนไม่เกิน6 เดือนเนี่ยขอตอบว่าเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณกลับมารักษาคุณเอาไว้เพราะตอนที่จะเสียคุณไปอ่ะเพราะกลัวที่จะเสียคุณไปอ่ะนะครับ มาดูไพ่ของชาวราศีมังกรนะครับในเดือนพฤษภาคมแล้วก็การแนะนำกันไพ่ใบนี้นะครับขึ้นมาว่า6เหรียญเห็นไหมครับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับต่อสู้กับเขาอยู่แล้วก็ยังเลิกราไปไม่เกิน6 เดือนนะ ฉันให้ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดคุณมังกรเนี่ยถ้าเกิดเลิกราคนรักไปไม่เกิน6 เดือนขอตอบว่าเราคงอดทนไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปทิ้งโลกนะพยายามค่อยๆคุยกับเขาพยายามลองส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรืออาจจะลองปกป้องความสัมพันธ์กับเขาเนี่ยในเดือนพฤษภาคมจนถึงมิถุนายนเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะให้เขารู้ว่าเนี่ยเราเป็นคนสุดท้ายนะที่ร่วมรบกับเขาเราเป็นคนสุดท้ายนะที่ร่วมชีวิตกับเขาที่ปัญหากันมาเยอะ ฉันไพ่6เหรียญขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีมังกรจะเป็นการที่คุณเป็นคนที่ดูแลหรือเปย์คนรัก หรือมักจะให้เขาทุกอย่างทุ่มเททั้งหัวใจอ่ะหรือต่อสู้เพื่อคนรักร่วมรบร่วมต่อสู้กันมาตั้งนานเลยนะครับฉันไพ่ใบนี้ก็อยากให้คุณเนี่ยอดทนอีกสักเดือนนึงสัก2เดือนคือเดือน5เดือน6นั่นแหละให้เขารู้ว่าเนี่ยเราคือคนสุดท้ายนะที่ต่อสู้เพื่อกันและกันเราคือคนสุดท้ายนะที่ต่อสู้เพื่อความรักของเราอะนะครับฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่า6เหรียญครับใครที่เลิกรากันไปไม่เกิน6เดือนนะครับชัดเจนเลยว่าเขารู้ครับว่าคุณเนี่ยปกป้องดูแลเขามากแค่ไหนเขารู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนอะเพราะฉันไพ่ใบนี้บอกเลยว่าเขายังต้องการคุณอยู่นะแต่เห็นไหมครับใครหลายคนเริ่มจะทิ้งโล่แล้วเขาอาจจะเคยทิ้งคุณไปอ่ะ ฉันขอทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครถูกทิ้งนะครับ เขาจะกลับมารักษาเขาจะกลับมาเยียวยาเขาจะกลับมาหาคนที่ร่วมรบกับเขาอะคนที่อดทนกับเขาคนที่ฝ่าสงครามไปกับเขาก็คือคุณกับเขานั่นเองอะเพราะ6เหรียญกับ10เหรียญกับเด็กถือไม้เท้าหมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนคนนึงที่เป็นสหายร่วมรบกันเป็นอัศวินขี่ม้าขาวที่คอยปกป้องดูแลกันเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงที่เรายังคู่กันน่ะ ฉันไพ่3ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือคุณกับเขาคือคนที่สะสมความรักกันมาเยอะมันยังเป็นดวงที่เหมือนกับยังไม่หลุดพ้นยังรักกันยังไงก็ต้องคู่กันน่ะแม้ว่าชาวราศีมังกรจะไม่ไหวแม้ว่าเขาจะเคยทิ้งคุณไป แต่เห็นไหมครับไม่มีใครรักเขาหรือปกป้องดูแลกันและกันเนี่ยเท่ากับคุณ2คนที่เคยรักกันดูแลกันหรอกหรือเข้าใจกันหรอกนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้เลย The Devil ครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการแนะนำชาวราศีมังกรหลายท่านหรือการบอกเลยว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการโกหกการหลอกลวงการทำอะไรไปโดยที่ไม่สนใจเราการนอกใจการผิดศีลนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในสิ่งที่มันเป็นแบบนี้นะครับหรือความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีเนี่ยขอตอบว่าการหลุดพ้นจากการไม่ดีเนี่ยคือ The Devil เห็นไหมครับให้คุณนั่งพักซะให้คุณหยุดความสัมพันธ์นี้ซะให้คุณลองหยุดการติดต่อให้คุณลองนิ่งดูซิลองหยุดต่อสู้ดูซิแล้วดูว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอันนี้หรือการที่นอกใจเราเนี่ยหรือการโกหกหลอกลวงเราเนี่ยเขาจะเป็นอย่างที่ผมทำนายไหมเขาจะต้องการเราจริงๆหรือเปล่าหรือจะทำร้ายเราอยู่แบบนี้หรือจะโกหกหลอกลวงเราอยู่ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแบบนี้ต่อไปนั่นเองแต่เห็นไหมครับ ไพ่ Emperor เข้ามาทำนายไพ่ใบนี้คือไพ่ของการแนะนำนะครับ The Devil อะส่วน Emperor ขอทำนายแบบนี้แล้วว่าคนรักของชาวราศีมังกรหรือท่านในเดือนพฤษภาคม จะเป็น Emperor เขาเริ่มเครียดเริ่มทนไม่ไหวเริ่มโกรธเริ่มต้องการคุณเริ่มโหยหาคุณเนี่ยก็ตอนที่คุณจะไปเริ่มต้นใหม่ตอนที่คุณจะมีความสุข ตอนที่จะเสียคุณไปอ่ะขอทำนายแบบนี้นะกันว่าคนคนนี้เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอก The Emperor อ่ะ หมายความว่าจะทะเลาะคุณไปด้วยอารมณ์หรือบอกเลิกบอกลาไปหรือไม่นอกใจคุณก็จริงนะแต่ Emperor หมายความว่าคนคนนี้เขาเหมือนคอตัวเปล่าเล่าเปลือยหรือว่าโดนฟ้าผ่าเห็นไหมครับเขาโกรธนะที่เขาเหมือนกับจะเสียคุณไปอ่ะเขายังหึงหวงยังต้องการคุณอยู่แต่เหมือนกับอาจจะเป็นคนเห็นแก่ตัวนิดนึงหรือเป็นต่างชาติเป็นคนนิ่งๆนะครับเป็นคนที่ทำอะไรไปด้วยอารมณ์ไม่ค่อยแคร์เราเท่าไหร่แต่มักจะมานั่งคิดถึงเราแคร์เราเนี่ยตอนที่เดือดร้อนตอนที่จะเสียเราไปอ่ะ นะครับหรือตอนที่เขาอาจจะแบบไม่เหลือใครแล้วอ่ะ ฉันไพ่ใบสุดท้ายครับขึ้นมาว่า Queen of Wands หรือราชินีถือไม้เท้า ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านในเดือนพฤษภาคม EP หลังก็เลยคือว่า ตอนนี้อยากให้คุณเนี่ยเลือกในสิ่งที่มันไม่ต้องเจ็บปวดอะเลือกเชื่อตัวเอง เลือกรักตัวเอง หรือเลือกมองที่เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความรักที่มันเหมาะสมกับเราที่มันเราเป็นฝ่ายเลือกอะไม่ใช่เป็นฝ่ายถูกเลือกหรือเป็นฝ่ายที่ต้องมานั่งรอทรมานอยู่แบบนี้นะ ฉันไพ่ The Hanged Man เข้ามากับ Queen of Wands ใบนี้ ทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้คือบทสรุปความรักของคุณเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถูกทิ้งไว้กลางทางเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเหมือนกับนิ่งเฉยจนไม่รู้ต้องทำยังไงแล้วนอกจากการที่เหมือนกับต่อสู้ด้วยความรักต่อสู้ด้วยความคิดถึงเนี่ย นะครับ Queen of Wands หมายความว่าคุณก็จะออกมาจากปัญหาเมื่อไหร่คุณกลับมารักตัวเองกลับมามีทางเลือกพอเราเมื่อเริ่มทนไม่ไหวนั่นแหละ หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั่นเองเราเป็นฝ่ายเลือกแล้วเรามีความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมเรามีความเขาเรียกว่าอะไรคุณค่ามากกว่าเดิมแล้วซึ่งใครๆหลายคนเนี่ยที่เข้ามาจีบทั้งความรักใหม่ความรักเก่าเขาเห็นในสิ่งที่คุณเป็นครับมากกว่าการที่มาทำอะไรไม่ได้เลยอะมากกว่าการที่ทำอะไรไปแล้วไม่มีประโยชน์อะนะครับ ไพ่ Oracle ครับ แนะนำชาวราศีมังกรว่า The Rose Elf นะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรท่านว่าคุณเหมือนกับดอกกุหลาบอะที่มันเป็นสีดำอะต่อสู้เพื่อสิทธิของตัวเองต่อสู้ที่เหมือนกับเพื่อตัวตนของเราเองและสุดท้ายคุณเนี่ยแหละก็จะมีคุณค่าในตัวของคุณเองอะจากคนที่เป็นดอกไม้ที่ไม่มีคุณค่าอะไรอะกลายเป็นดอกไม้ที่มีคุณค่าท่ามกลางความตายท่ามกลางที่เหมือนกับสิ่งที่มันสูญเสียไปอะ ฉันขอตอบแบบนี้ว่าถ้าเกิดเขาไม่เคยสูญเสียดอกไม้อันนี้ไม่เคยสูญเสียคุณไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณมีค่าแค่ไหนแต่อยากให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองมาเป็นชาวราศีมังกรเชื่อมั่นในสิทธิ์ของตัวเองรักตัวเองเคารพตัวเองแค่นี้แหละครับ เราเป็นฝ่ายเลือกไม่ใช่เราไปอยู่ในความตายอยู่แบบนี้ทนอยู่แบบนี้เขาทำร้ายเราอยู่แบบนี้นั่นเองครับ ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ